Minecraft. Bienvenidos a Golem Life.
คลิปต้นฉบับใต้ล่างคลิปแล้วกันนะครับผมนะโอเคไปชมคลิปกันเลย เฮ้ยในกล่องนี้มันต้องมีหนังโป๊ตอนพิเศษของฉันแน่ฮะไม่มีเหรอ เฮ้ยอะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนเฮ้ยนี่มันคือ snowball เนี่ย ฮึฉันก็เก่ง snowball อยู่แล้ว ฮึมองหน้าพ่องตายแน่ฮึอ้า เออ เฮ้อคราวหลังก็ยิงให้แม่นกว่านี้หน่อยเนาะ เดี๋ยวแกเจอของจริง
ลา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 ต่อบอกอ้อ
เดี๋ยวนี่แน่ เออลงมาซะดีๆเตะแบบดิจิตอล
เอื้อเจ็บชิบหาย
เฮ้ยนี่มันธนูนี่นะ อ๋อธนูดอกนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
ต่อบล็อกอย่างสมใจต่อบล็อกอย่างสัมใจเย่
เลยละก น ฮึบ
เย่เย่
อ้า ฮึใครป้าไข่ไก่มาวะเนี่ยไม่เป็นไร
ฉันนี่แหละเป็นคนป้าใกล้ใส่แก มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
พูดมากจริงๆว่ะเจอไก่ของฉันแน่นี่
น้อยแกกล้าโยนไก่ใส่ฉันหรอเออ น้อยถ้าอะไรฉันเนี่ย
เป็นเพราะนายนะเนี่ยทำให้ฉันฆ่าเจ้าเมื่อกี้ได้ ขอบคุณมากนะเจ้าไก่น้อย ฮะใครยิงธนูมาอีกล่ะ เฮ้ย แป๊บหนึ่งนะหมัดต่อหมัดได้เปล่า
เลยหมัดต่อหมัดก็ได้ฉันไม่กลัวหรอก
รอฉันแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวฉันจะไปหา เจ้าไก่เดี๋ยวข้าไปคนเดียวเองก็ได้ ฮึ
จึก
ชกแม่งเลยเออ
นี่แน่ยืด
ยึดเจอเตะแบบดิจิตอลเหงื่อเป็นไงล่ะฮึบ
อ้อ เฮ้ยนี่แน่ ยืด จ้า
เออ
อ้า
นายทำอะไรฉันก็ไม่ได้ ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวแกเจอฉันจะเอาจริงแล้วนะ
ฮึเอาจริงเหรอฉันไม่กลัวนายหรอก
เฮ้ย
ยา อ้าไฟลวกลาวาลวกยา ฮ่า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 เจอลาวาฉันสิจีจีเลยจังหวะนี้